กำไรขาดทุนทางบัญชี และกำไรขาดทุนทางภาษีนั้น แตกต่างกันอย่างไร แล้วตัวเลขทางบัญชีกับตัวเลขทางภาษีทำไมถึงแตกต่างกัน วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ
PEAK เรื่องง่าย 5 Minutes
สวัสดีค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับกำไรขาดทุนทางบัญชี และกำไรขาดทุนทางภาษีกันค่ะ ว่า2อย่างนี้แตกต่างกันอย่างไร และแต่ละอย่างใช้หลักเกณฑ์ใดในการคิดคำนวณ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเลย มินขอยกตัวอย่างนิยามของกำไรขาดทุนทางบัญชี กับกำไรขาดทุนทางภาษี เป็นสมการดังนี้ค่ะกำไรขาดทุนสุทธิทางบัญชี จะเท่ากับรายได้ทางบัญชี หักลบกับค่าใช้จ่ายทางบัญชีค่ะ และในส่วนของกำไรขาดทุนสุทธิทางภาษี นั่นก็คือ รายได้ทางภาษี ลบด้วยค่าใช้จ่ายทางภาษีนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ตัวเลขทางบัญชีกับทางภาษีแตกต่างกันมี4ข้อหลักๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ นั่นก็คือ 1. รายได้ที่ให้ถือเป็นรายได้ 2. รายได้ที่ได้รับสิทธิยกเว้น 3. รายจ่ายต้องห้าม 4. รายจ่ายที่หักได้เพิ่มขึ้น โดยมินขอเริ่มอธิบายที่ฝั่งรายได้กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 ข้อด้วยกัน นั่นก็คือ หัวข้อที่ 1 รายได้ที่ให้ถือเป็นรายได้ หมายความว่าทางหลักการบัญชีจะไม่นำรายการเหล่านั้นมาคิดเป็นรายได้ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับหลักการทางภาษี ซึ่งให้ถือว่ารายการส่วนนี้คือรายได้ของกิจการนั่นเองค่ะ โดยมีนขอยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือ การที่กิจการขายของให้ลูกค้าต่ำกว่าราคาต้นทุน หรือพูดง่ายๆก็คือขายให้ลูกค้าแบบขาดทุน โดยไม่ได้มีเหตุอันควรใดๆ ซึ่งส่วนนี้ถึงแม้ว่าทางบัญชีจะไม่ถือเป็นรายได้ แต่หลักการทางภาษีจะให้ถือว่าเป็นรายได้นั่นเองค่ะ หัวข้อที่ 2 รายได้ที่ได้รับสิทธิยกเว้น นั่นก็คือทางบัญชีถือเป็นรายได้ แต่หลักการทางภาษีจะได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี มีผลทำให้กำไรทางภาษีจะต่ำกว่ากำไรทางบัญชีค่ะ มินขอยกตัวอย่างเช่น เงินปันผลที่ได้รับจากกิจการ ซึ่งรายได้ในส่วนนี้ทางบัญชีถือเป็นรายได้ แต่ทางภาษีจะได้รับการยกเว้น ไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองค่ะ เรามาที่ฝั่งรายจ่ายกันบ้างนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 หัวข้อเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือหัวข้อที่ 1 รายจ่ายต้องห้าม รายจ่ายบางรายการหลักการบัญชีถือเป็นรายจ่าย แต่หลักการทางภาษีไม่ถือเป็นรายจ่ายค่ะ มีผลให้กำไรทางบัญชีจะต่ำกว่ากำไรทางภาษี ยกตัวอย่างเช่น ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเจ้าของกิจการที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ หรือค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าแต่ไม่มีใบเสร็จรับเงิน หรือบิลนั่นเองค่ะ ซึ่งทางภาษีเราจะไม่สามารถนำค่าใช้จ่ายต้องห้ามเหล่านี้ มาหักในการคำนวณกำไรสุทธิ ตอนที่จะยื่นเสียภาษีได้นั่นเองค่ะ หัวข้อที่ 2 รายจ่ายที่หักได้เพิ่มขึ้น รายจ่ายบางรายการ หลักการภาษีกำหนดให้หักเป็นรายจ่ายได้มากกว่าหลักการทางบัญชีค่ะ ซึ่งมีผลทำให้กำไรทางภาษีต่ำกว่ากำไรทางบัญชีนั่นเองค่ะ ซึ่งมินขอยกตัวอย่างดังนี้นะคะ รายจ่ายจากการบริจาคเพื่อการศึกษา ซึ่งทางบัญชีและทางภาษีต่างก็ถือเป็นค่าใช้จ่าย แต่ทางภาษีนั้นจะสามารถนำรายจ่ายส่วนนี้มาหักเพิ่ม 2 เท่าได้ค่ะ และแน่นอนว่าเมื่อมีการแตกต่างกันของกำไรขาดทุนทางบัญชีกับภาษีนั้น ก็จะต้องมีรายการปรับปรุงเกิดขึ้น โดยมีนขออธิบายเป็นรูปแบบสมการดังนี้ค่ะกำไรขาดทุนทางภาษีจะเท่ากับกำไรขาดทุนทางบัญชี บวกด้วยรายได้ที่ให้ถือเป็นรายได้ บวกรายจ่ายต้องห้าม ลบกับรายได้ที่ได้รับสิทธิยกเว้น และลบกับรายจ่ายที่หักได้เพิ่มขึ้น ซึ่งนี่คือการปรับปรุงรายการผลต่างของกำไรขาดทุนทางบัญชีและภาษีนั่นเองค่ะ และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมกำไรขาดทุนทางบัญชีกับกำไรขาดทุนทางภาษีนั้นแตกต่างกัน เพราะแท้จริงแล้วตัวเลขในงบการเงินที่เราเห็นอยู่นั้น คือตัวเลขทางบัญชีที่ต้องนำมาปรับปรุงรายการเพื่อให้ถูกต้องตามหลักการคำนวณทางภาษีนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับใน EP นี้ มีนหวังว่าผู้ประกอบการหลายท่านจะเข้าใจในเรื่องของกำไรขาดทุนทางบัญชี และกำไรขาดทุนทางภาษีได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับ EP หน้า มีนจะพาไปรู้จักกับ 9 ภาษีที่ควรรู้ก่อนเริ่มต้นทำธุรกิจกันค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้น คลิปหน้าห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้มีนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Friend of Business peakaccount.com.